แรกๆเลย
ใช่เป็นตัวแรกของผมเลยครับผมก็รู้สึกดีใจบวกกับตื่นเต้นด้วยครับผมใช่จริงๆจากวันนี้มาก็คือนับวันรอเลยครับ
เออเตรียมพร้อมยังไงบ้างพอมาเป็นพรีเซนเตอร์ที่แบบเกี่ยวกับเขาเรียกนะออกผลิตภัณฑ์ดีๆดูแลหุ่นอะไร
ครับผมจริงๆมันก็ค่อนข้างเข้ากับไลฟ์สไตล์ผมอยู่แล้วด้วยก็ในเรื่องของไลฟ์สไตล์อาจจะไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากแต่ว่าก็ศึกษา product แล้วก็เอ่อ กินกินบ่อยๆครับเพราะว่าชอบจริงๆผมเป็นคนชอบกินเอ่อพวกนมกับโยเกิร์ตนี้อยู่แล้วพอได้มาลองมิกุนี่ก็ชอบเลยครับผมใช่
มีอะไรแบบหยิบจับเขาเรียกนะสิ่งรอบๆตัวมาเหมือน เสริมในการทำพรีเซนเตอร์ในครั้งนี้ด้วยไหม
อ๋อจริงๆก็เอ่อเข้าออกกำลังกายเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับให้
เออ
ให้
ตอบโจทย์ใช่ไหม
เราตอบโจทย์กับเอ่อ body ที่เข้ากับแบรนด์
เออเรายังดูยังเขินอยู่ใช่ไหม
ใช่ผมยังเขินอยู่ครับ
เออ
กล้องเยอะมากเลยตอนนี้
まだなんか、
รู้สึกไงบ้างที่แบบงานเข้ามาเยอะขึ้นเรื่อยๆสำหรับตัวเราเอง
すごいこういう仕事や慣れてないからめっちゃ照れる。
อ๋อครับรู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกๆโอกาสที่เข้ามาเลยครับผมเพราะว่าก็เหมือนค่อนข้าง
見えないけど、まず。そうやん。
บิวมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับแล้วตอนนี้ก็ได้พรีเซนเตอร์ตัวแรกแล้วก็รู้สึกดีใจแบบบอกไม่ถูกเลยครับตอนที่ confirm มาครั้งแรกก็บอกแม่แม่ก็ดีใจมากเลยครับก็ แม่ก็ภูมิใจผมก็ภูมิใจครับผม
อ่าเรียกว่างานในวงการมันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนาะทั้งซีรีส์เอยทั้ง
ใช่ครับผมตอนนี้ก็มีซีรีส์ด้วยครับแล้วก็มีงานว่าผ่านผ่าน Instagram อะไรพวกเนี้ยครับเรื่อยๆก็ฝากติดตามผ่าน Instagram ได้ได้ได้ตลอดเลยนะครับ
อ่าแล้วกีฬาล่ะคะยัง
ยังเล่นอยู่ไหม
ครับผมจริงๆตอนนี้คือเหมือนว่ายน้ำมันไม่ได้มีแมตช์แข่งที่เป็นแมตช์เอ่อมหกรรมด้วยครับปีนี้ก็เลยแบบว่าไปซ้อมบ้างในวันในวันที่ว่างอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้แบบว่าต้องไปเก็บตัวเข้าแคมป์แบบต่อเนื่องเหมือนช่วงก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ใช่
อ่ะอย่างโคตะเองแปลพี่ด้วยนะ
ครับผม ได้ครับได้ครับได้ครับちょっとこうた君に質問。
ทางโคตะเอง มารับงานที่ไทยเป็นยังไงบ้างตอนนี้มารับงานที่ไทยด้วย
あ、タイでの仕事はどうですか？
ほんとなんか、こう、年々増えてきて、こう、すごく毎回楽しいですし、なん、えーそれに、あのーやっぱタイっていう国がどんどん来るたびに、どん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 好きになっていくので、
うーん。
本当に来ることだったり、し、えー仕事をさせてもらえることが本当に、
うん。
えーいつも楽しみで、日本でもタイに来る日を結構楽しみにしている時も多いので、えー本当それは皆さん、タイの方々の温かさだったり、
おお。うーん。
優しさのおかげでもあるので、すごくうれ、あの、本当にタイで仕事ができることは
うん。うん。
嬉しいし、
うん。
あの、幸せな気持ちでいっぱいです。
อ่าเขาบอกว่าตอนนี้ค่อยๆเพิ่มขึ้นงาน จากที่ไทย
นะ
ผมว่าดีใจมากๆเพราะว่ามาแล้วก็ ชอบขึ้นเรื่อยๆ ประเทศไทยนะครับอ่าก็ขอบคุณที่อ่าชอบขอบคุณคนไทยทุกๆคน ว่าชอบผมด้วยนะครับ
อ่าฮะ แล้ววันนี้เห็นแฟนคลับมาหามาต้อนรับรู้สึกยังไงบ้าง
えー今日なんかのファンの方々が来てくれて、えーどう、どういう気持ちですか？
もう本当に毎回試合の時だったりとか、あの、来てくれる、日本に、日本での試合にも来てくれる方もいるので、本当にタイのファンのえー方の温かさには、えーこういうイベントがあるたびにすごい、えー身をもって感じ、感じます。
おおー、マジか。うん。อืมดีใจมากอ่า เอฟ ซี ทุกๆคนมาหาตอนที่แข่งกันทุกๆครั้งด้วย บางคนมาจากมามาญี่ปุ่นด้วยอ่าขอบคุณมากนะครับ
ไปมาไทยครั้งนี้ไปเที่ยวที่ไหนยังครับ
อ๋อเอ่อタイでなんか旅行はどっか行きました？
うわ、あんまり行けてないです。
อ๋อยังไม่ได้ไปครับ
อ่าฮะ
เดี๋ยวให้เอสพาไป
เดี๋ยวให้เอสพาไป
อ๋อなんか S 君が連れてってあげるんじゃないみたいな。
おー。
あー
อ่ะอยากจะบอกอะไรแฟนๆไหมแบบมาไทยครั้งนี้อะไรเงี้ยสำหรับตัวพี่ค่ะ
<laughs> なんかあの、ファンの方に言いたいことはありますか？
本当いつも自分が来るたびに歓迎してくれて、まあファンの方だけじゃなく、
うん。
こう、こういうスタッフの方だったり、皆さんに本当に感謝しているので、えーこれからも自分はタイに、えーたくさん来たいので、ぜひよろしくお願いします。
อืม เอ่อรู้สึกว่าขอบคุณมากๆ เอฟ ซี กับทีมงานด้วยอ่าอินดีอินดีผมตลอดนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
โอเคเรียบร้อยนะ
เออ終わった終わった。
มองกล้องนะ